ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณในวันนี้นะ พี่หมอจะเปิดดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณให้มาดูกันว่าไพ่จะส่งพลังงานอะไรถึงคุณ ถ้าเป็นพลังงานดีๆรับไว้ ถ้าเป็นพลังงานที่ไม่ดีปล่อยผ่านไปนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบดวงของวันนี้นะคะ ดวงความรักของคุณในวันนี้เขาบอกว่าคุณนี้ วันนี้นะไพ่ The Moon แปลว่าอารมณ์นะคะ คุณต้องระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องอารมณ์นิดนึงเกี่ยวเรื่องคนรักของคุณนะคะ ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณจะควบคุมแฟนคุณได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้สำหรับไพ่ใบที่สองนะคะ จะเหนื่อยใจอึดอัดใจนิดนึงความรัก แล้วก็วันนี้มีความรู้สึกว่าแฟนให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องการงาน หรือสิ่งที่ทำอยู่มากจนเกินไป จนลืมใส่ใจความรู้สึกของคุณในวันนี้นะคะ มาดูผลสรุปกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ผลสรุปบอกว่า Temperance หมายถึงความรักของคุณเดี๋ยวก็ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะไพ่ Temperance เนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนและชัดเจน ต้องอดทนและใจเย็นนะคะประคับประคองความรู้สึกไปและทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้ความรักก็ขอให้ผ่านไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและแฮปปี้กับความรักของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ